สวัสดีครับผมไอซ์นะครับจากบริษัท kaspa pharmaceutical ประเทศไทยจำกัดนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายรถพยาบาลพันแกร่งนะครับ RESCUE T1 นะครับและวันนี้นะครับผมได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ชลบุรีนะครับซึ่งโรงพยาบาลศูนย์ชลบุรีได้มีการใช้งานรถ RESCUE T1 นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับและวันนี้นะครับผมได้เข้ามาพูดคุยกับพี่ที่ได้ใช้งานจริงนะครับซึ่งนั่นก็คือพี่บุญเลิศนะครับ สวัสดีครับพี่บุญเลิศนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้ใช้งานจริงรถ Rescue คันนี้เลยนะครับอยากสัมภาษณ์พี่บุญเลิศนะครับว่า
ครับ
ประสบการณ์ในการใช้ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างและเรามีการรับเคสอะไรยังไงบ้างครับผม
ก็รถคันนี้ก็ใช้งานประมาณ 3-4 เดือนจากไบตันนะวิ่งไบตันที่พัทยากับโรงพยาบาลชลบุรี การใช้งานที่ใช้มาก็โอเคนะครับเพราะว่าเจ้าที่พนักงานขับรถทุกคนที่ไปก็ มีความประทับใจอ่ะคือใช้แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ
ครับ
ก็วันหนึ่งก็2เคส3เคสบางวันก็เคสหนึ่งวิ่งระหว่างชลบุรีกับโรงพยาบาลชลวันหนึ่งก็120โล
อืม
ถ้าเคสหนึ่งนะ
ครับ
ถ้า3เคสก็ประมาณ300กว่าโล
ครับแล้วในส่วนของสมรรถนะของตัวรถไหมฮะ
ก็เรื่องการเกาะถนนก็ดีใช้ได้นะครับ120 130ก็ปกติก็ตามมาตรฐานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้รถฉุกเฉินวิ่ง ครับ
ครับผม
หรือเราจะวิ่ง130 140ก็ได้แต่ปกติเราก็จะวิ่งอยู่120 130 แล้วแต่เคสถ้ามันหนักเกินไป
ครับ อืมแต่ในส่วนของตัวรถถือว่าทำงานได้ดีนะครับ
ก็โอเคครับเรื่องการเกาะถนนนะ เจอลมเจออะไรก็มีการโยกน้อย นะ
ครับ
แล้วไอการประกอบตู้ประกอบขึ้นมามีความแข็ง ก็อยู่ในระดับที่โอเคครับ พวก spacer อะไรก็ ใช้ได้ ได้มาตรฐาน
และจากที่ผ่านมานะครับงานหลักของตัว RESCUE T1 นะครับก็คือการรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดใช่ไหมฮะครับ ทางพี่บุญเลิศ นะครับมีความมั่นใจยังไงบ้างครับกับรถคันนี้ในการรับส่งผู้ป่วย
รถคันนี้คือมันเป็นรถ2ตอนนะฮะตอนหน้ากับตอนคนไข้เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันไม่มีโอกาสติดเชื้อเพราะมันใช้แอร์คนละตัว นะครับ ก็ เรื่องความปลอดภัยอย่างวัณโรคหรืออะไรเงี้ย TB หรือโควิดอะไรเงี้ยมันเป็นรถแยกตอนกันมันก็โอเคใช้ได้ครับ
ครับ ก็ผมขออนุญาตขยายความนิดนึงนะครับซึ่งตัวเจ้า RESCUE T1 นะครับก็รถของเราออกแบบมาลักษณะของ Isolate Room นะครับแยกเครื่องปรับอากาศด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆบุคลากรนะ สามารถมั่นใจได้เลยว่า เราจะไม่ติดเชื้อจากด้านหลังอย่างแน่นอนนะครับโอเคทีนี้สุดท้ายแล้วครับผมอยากให้พี่บุญเลิศช่วยแนะนำเจ้า Rescue T1 คันนี้ให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์หน่วยงานอื่นๆรบกวนพี่บุญเลิศนิดนึงครับ
รถคันนี้นะถ้ากู้ภัยใช้ได้ถือว่าสุดยอดเลยครับเป็นที่แยก นะฮะแยกแล้วมันไม่ระหว่างคนขับ กับคนผู้ช่วยเหลือคนไข้ที่ไปกับคนขับเนี่ย คือมันแยกกับตู้คนไข้ถ้าคนไข้มีเชื้อที่เราไม่รู้เนี่ย คือเราก็ไม่ต้องเสี่ยงเพราะมันอยู่คนละตอนกันนะครับ
ก็ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับในระดับของ Basic Ambulance ก็ถือว่าครบครันใช่ไหมฮะสามารถใช้งานได้ทุกตัว
ครับ มูลที่ใช้ได้เลยครับ
ครับผม
หรือโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยสามารถใช้ได้เลย
ครับผม โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งนะครับจากผู้ใช้งานจริงนะครับเจ้ากระบะพันแกงนะครับ Rescue T1 นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บุญเลิศมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ข้อมูลแชร์ประโยชน์นะครับส่งต่อพี่ๆท่านอื่นๆนะครับโอเคยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ